รังสิตตอนนี้เรียนจบแล้วนะครับพร้อมด้วยคุณวันวิสาหนูประเสริฐนะครับอดีตนางเอกลิเกร้อยล้านคืนนี้ รับบท เป็นแม่ของพระเอกสอนรามครับ น้ำเพชรเป็นลูกสะใภ้นะครับ
ชีวิตของฉัน ยังสาย ทั้งโชคร้ายเหลือแสน มีลูกชาย ชื่อแผน ชีวิตมันแสนซับซ้อน กำเนิดลูกชาย มาหลายปี ชีวิตเคยมี อดีต ในเมื่อเคยเดินทางผิด เลยปล่อยชีวิต พักผ่อน ว่าโลกเอ่ย โลกมนุษย์ มันช่าง ไม่ยุติธรรม เหมือน มีเวรเคยทำเหมือน มีกรรมมาก่อน เราจะทำมา ค้าขาย หรือ ก็ไม่มีทุน ต้องถูกเจ้าหนี้ เธอรุน จนหมดทุน เดือดร้อน แต่ มีพี่แผน อยู่ใกล้ เราต่างเอาใจ กันผูก แม้ไม่มีหมอน สักลูกแม้ไม่มีฟูกสักคน ถึงไม่มีหมอน หนุนหัว แต่ มีแขนหัว
นุ่ม นวล แม่ แม่จ๋า เดี๋ยวไปเอาค่ายาก่อนนะแม่ ขอบคุณนะคะ
ขอลากันนิดหนึ่งนะครับ กราบขอบคุณครับสำหรับรางวัลนะครับที่
ขอบคุณนะคะ
มอบให้กับน้องน้ำเพชรนะครับนางเอกรุ่นพี่ ของเพลงสอนรามของเรา
ขอบคุณป้าปอยด้วยนะคะ
ขอลานิดหนึ่งนะครับ
แม่จ๋า
มาทางหน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ
คืนนี้คุณวันวิสาจะแต่งตัวไม่สวยนี่นะครับสมบทบาทนะครับเนี่ย พอรับบทเป็นแม่นะครับ
แม่ด้วยนะคะ
นี่ครับ
แม่จ๋า
เกสร
แม่ อาการแม่เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ไม่ดีขึ้นแล้วลูก
อาการแม่ไม่ดีขึ้นเลยเหรอจ๊ะ
แม่รู้ตัวดี ว่าจะมีชีวิต อยู่กับเองทั้งสองคน อีกสักกี่วันเชียว
แม่อย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะแม่ แม่อย่าคิดมากนะ
แล้วนี่เจ้าแผนไปไหนแล้ว
ตอนนี้พี่แผนน่ะกำลังออกไปหางานทำอยู่จ้ะแม่ ส่วนพี่พงศ์ก็กำลังไปหายามาให้แม่อยู่นะ
โอ้ แผนน่ะต้องมาลำบากพ่อแม่คนเดียวแท้ๆแม่ต้องมาเป็นภาระของเองทั้งสอง
แม่ แม่อย่าพูดแบบนี้สิจ๊ะ
เกสร แม่มีความลับ อยู่เรื่องหนึ่งที่จะบอกให้ลูกรู้
แม่มีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจ บอกเกสรได้ทุกเรื่องเลยนะแม่นะ
เองรับปากกับแม่ได้หรือเปล่า ว่าถ้าหากว่าแม่บอกเรื่องนี้กับเองแล้วเองจะไม่บอกกับใคร
จ้ะแม่เกสรสัญญาว่าจะไม่บอกให้ใครรู้นะจ๊ะ
เมื่อก่อนนี้ แม่น่ะ ไม่ใช่เป็นยายสายกระจอกกระจอก คนจนๆแบบนี้หรอกนะลูกนะ
จ้ะแม่
แม่เป็นถึงคุณนายสายใจเชียวนะลูก
คุณนายสายใจ
แม่เป็นนางข้าหลวงขององค์กษัตริย์เสือไทย อยู่ภายในเมืองหลวง แม่ได้สร้างความดีความชอบ พระองค์ท่านจึงเห็น จึงแต่งตั้งแม่ ยกให้แม่น่ะเป็นเมียประธานแต่งงานอยู่กินกับท่านออกพญาเดชาเชียวนะลูก
ออกพญาเดชา
ใช่ ท่านเป็นคนดี ท่านชอบช่วยเหลือคนแต่ว่าท่านน่ะเสียอยู่อย่างเดียว ท่านเป็นคนเจ้าชู้ เปลี่ยนผู้หญิงมาแต่ละวันน่ะไม่ซ้ำหน้ากันเลยลูก แม่จึงทนความเจ้าชู้ของท่านไม่ได้ แม่จึง ตัดสินใจ อุ้มท้องเจ้าแผน หนีออกมาอยู่ตามลำพัง
เหรอจ้ะแม่
ใช่ลูก นี่คือลูกแม่ กับท่านออกพญาเดชา ที่แต่งงานกัน เองเก็บรูปนี้เอาไว้ อย่าเพิ่งให้เจ้าแผนมันเห็นนะลูกนะ
ได้จ้ะแม่ เกสรจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับจะไม่บอกให้พี่แผนรู้เลยนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งบอกให้เจ้าแผนมันรู้ แม่กลัวว่ามันจะเหลิง
จ้ะแม่
แล้วอีกอย่างที่สำคัญ ถ้าเองมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ เองเข้าไปในเมือง
จ้ะแม่
ไปหาท่าน ท่านน่ะช่วยเองได้ทุกเรื่องนะลูก
เกสรจะจำคำของแม่เอาไว้นะแม่สบายใจขึ้นมาบ้างแล้วใช่ไหม
แม่สาย
สบายใจขึ้นแล้วลูก
เกสรพี่กลับมาแล้ว อาการแม่เป็นยังไงบ้างเกสร
แม่อาการไม่ดีขึ้นเลยจ้ะพี่
แม่ครับแม่เป็นยังไงบ้างครับ แม่อดทนหน่อยนะครับแผนกำลังจะได้งานแล้วและแผนก็จะมีเงินไปซื้อยามาให้แม่กินแล้วนะครับแม่สาย
เองต้องลำบากเพราะแม่คนเดียวแท้ๆแม่สงสารเองทั้งสองคนเหลือเกินลูก
แม่สาย แผนไม่ลำบากเลยครับแม่แม่รู้หรือเปล่าสิ่งที่แผนทำให้แม่ มันยังไม่เข้ากับที่แม่เคยทำให้แผนเลยนะครับ แม่อดทนหน่อยนะครับแม่สาย
แผน
นะครับแม่
เองเป็นคนดี เองสร้างความดีแบบนี้ไปตลอดนะลูกนะ แต่ว่าแม่รู้ตัวดี แม่คงจะอยู่กับเองอีกไม่นาน
แม่สาย
แม่มีห่วง แม่ห่วงเกสรมัน เกสรมันเป็นคนดี ดูแลแม่ เหมือนกับแม่แท้ๆของมันเลย
แม่คิดมากนะ
เองสัญญากับแม่นะลูก ว่าเองจะไม่ทิ้งให้เกสร มันต้องเสียใจ
แม่ แผนจะทิ้งเกสรได้ยังไงล่ะครับแม่ เกสรอยู่กับเรามาหลายปีแล้วและอย่างเกสรเป็นเมียแผนด้วยแม่ไม่ต้องห่วงครับแผนไม่ทิ้งเกสรแน่นอนครับแม่สาย
เองเรารักกันเองรับปากกับแม่แบบนี้แม่ก็สบายใจ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะลูกอย่าลืมนะลูก
ครับแม่สาย
แผน เกิดเป็นลูกผู้ชาย ตายเพื่อผู้มีพระคุณ
แม่สาย
มันเป็นเกียรติ
แม่ต้องเป็นอะไรนะครับแม่
ของลูก
แม่อดทนนะครับ
ผู้ชาย
แม่
นะลูก
แม่จ๋า
ครับแม่แผนจะจำไว้
และแล้ว
แม่ไม่ต้องห่วงนะแม่
แม่สาย
ดวงวิญญาณของแม่สายก็ลอยออกจากร่าง
แม่ แม่สาย แม่สายแม่
ไปสิงสถิตอยู่ที่ป่าช้าวัดท่าตอครับพี่น้อง
แม่สาย
ไปไม่กลับกลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
แม่สาย
ทุกคนก็ต้องไป
แม่สาย
ไม่ว่าลิเกหรือคนดูครับที่แน่ๆลิเกเสร็จเป็นหนึ่งเลยครับตอนนี้
แม่จ๋า
แม่สาย โอ้แม่จ๋า มาเสียใจ ไม่จ๋า โลก
แม่ แม่สาย
เหมือนลมโยกลมใส ที่ใบหน้า
แม่
แม่สาย แม่อย่าเพิ่งทิ้งแผนไปสิครับแม่แม่สาย
แม่
แม่สาย
เคยร่วม
แม่สาย
ต่อสู้อยู่กันมา
แม่สาย
แม่ แม่
แม่สาย
ตามภาษาแม่
แม่สาย
ที่ผูกพัน
แม่สาย แม่สาย
พบกับดาวตลกน้องเต๋านะครับหลานชายของพระเอกมนตรีมนรักน้องชายของพระเอกมนเสกนะครับ
อย่าทำสบายนะครับแม่สาย
แม่
ไปสอนดูศพแม่ก่อนนะ
จะพี่ ไม่ต้องเป็นห่วงเกสรนะแม่นะ
อ้าวไอ้ผง
ไอ้เอ้ยแผนโอ้โหมาพอดีเลยเป็นไงได้งานเปล่า
ไม่ได้งานเลยว่ะเพื่อน
อ้าวไม่ได้งานก็ไม่ได้เงินไม่ได้เงินก็ไม่ได้ยาไม่เป็นไรแล้วเมื่อกี้นี่กูไปบ้านเหนือไปขอยาลมมาให้แม่กินแล้วเดี๋ยวแม่ก็ดีขึ้นแล้วแม่
ไอ้ผงเองได้ยามาให้แม่แล้วเหรอวะ ไอ้ผงเอ้ย
ฮะ
กูว่ามันสายเกินไปแล้วล่ะเพื่อน
ไม่สายแล้วเมื่อกี้กูเดินผ่านตลาดยังเห็นพระฉันเช้าอยู่เลย
ไม่ได้หมายความแบบนั้น แม่สายเนี่ยคงไม่ได้อยู่กินยาของเองแล้ว
มึงก็พูดตรงเดชแม่เขาก็นอนรอยากูอยู่เนี่ย
พี่ผงทำไมแกมาช้าแบบนี้เล่า
เอามันก็ต้องเดินผ่านนู่นผ่านนี่กูกลัวยามันหกมั่งอะไรมั่งเว้ยทางไม่ดีเหมือนในเมืองนี่
ขอบคุณมาก
แกมาตอนนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
ไอ้ผง
ไม่จ้ะพูดปากไม่ดีกันแต่พวกมึงเนี่ยฮะ
แม่สายตายแล้วไอ้ผง
แม่ตายจ้ะ
โอ้ แกนี่ซุ่มซ่ามจริงๆเลย
มันร้อนไหมเนี่ยไอ้ผง อะไรของมึงเนี่ย
แม่ตายแล้ว
จะตายแล้วอะสิ
ผ้าห่มแม่กูเอานะ จอง
มึงอย่าเพิ่งทะลึ่งตอนนี้ผมช่วยกันคิดก่อน
อะไรอย่างนี้
แม่สายตายแล้วจะทำยังไง
ทำไงดีล่ะพี่
อย่างนี้อย่างนี้ แผนพวก มึงไปหาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ศพแม่
เออ
เกสร
จ๋า
เดี๋ยวไปบอกกับชาวบ้านนะรู้ว่าแม่เราตายแล้วคืนนี้มาฟังพระสวดนะ
จ๋า
แล้วเลยไปตลาดด้วยไปซื้อกระเพาะปลามา5 ขีดคืนแรกเรียกกระเพาะปลาก่อนเลย
อุ้ยพี่พงษ์เราเป็นคนจนนะพี่จะเลี้ยงกับพ่อปลาเลยเหรอ
อ้าวคนจนก็ต้องเลี้ยงให้ดีเลี้ยงมันดีเลี้ยงยินทากันไปหาอะไร
ตามใจฉันฝากศพแม่ด้วยนะ
แม่ โอ้ไม่ทำใจไม่ได้ทำใจไว้เลย เราจะไปก็ไปไม่ได้มาดูใจแม่เลย แม่
เดินแล้วมึงก็ไปดูตามมาตาเรือ
กลัวหมากัดนะแน่
ทีหลังเดินดูหน้าดูหลังมาเลย
ไปโถทำเป็นอายไปได้ของไม่เคยกันอยู่น่ะ
มึงเนี่ยนะ
ไม่เคยอยู่ด้วยกันอย่าทะลึ่งไม่ชอบ
โตแต่ตัวนะมึงนะ สมองไม่โต
เออ
เออ
แกแล้วก็
นี่ถึงบ้านที่สายแล้วไป ถามมันมีเงินให้กูไหมถ้าไม่มีเงินเจออะไรเอากลับบ้านเลย
มันไม่มีหรอกเศรษฐีมันคนจนมันจะเอาอะไรมาให้เรา
อ่ะ
อะไร
ไอ้พัน
นะ
ไหนมึงบอกเขาไม่มีอะไร
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้ไงเสียงลูกควายร้องดังแง่
ไอ้ลูกควายร้อง
เออ
ดังแง่
ไปเข้าไปดู
เดี๋ยวเข้าไปดูแกรออยู่นี่ก่อน ยืนตูดงอนรออยู่ตรงนี้ก่อน
ไหนวะ
แง
โอ้ มึงไอ้ผม
กูเองเนี่ย
เว้ยบ้ากูนึกว่าลูกวัวลูกควายร้องแงะแงะ โอ้ แม่มึงยังนอนอยู่เลยไง
นอนหลับ
เตือนเศรษฐีเขาไม่ทวงตังค์เนี่ย ยายสาย
อย่าเรียกแม่
ยายสาย
อย่าเรียก
เตือน
เฮ้ย ไอ้ทะเลว
ไปเขย่าให้เบาหวานขึ้นทั้งไง
ไอ้หน้ากากตะกรวด
เตือนยายสายเตือน
เนี่ยทำอะไร ทำอะไรทำอะไร ไอ้บ้านไอ้บ้านมึงดูดปากแม่กูทำไม มึงดูดปากแม่กู
กูดูเฉย เฮ้ยผม
ฮะ
แม่มึง เป็นไรอ่ะ
แม่กูตายแล้ว
ฮะ
แม่กูตาย
แม่มึงตายแม่มึงตายได้ดีได้ดี
เฮ้ย
ได้ดีกลับมา กลับมา กลับมา
ไอ้พันไอ้
อยู่แล้ว
หาย ผิดตาแล้ว เล่นแล้วนะ
กลับมาแล้ว
เหมือนเด็กเด็ก
ไม่ได้
เด็กไม่ถึงที่8เขามีอยู่เล่นหาอะไร
กลัว แกทำอะไรเนี่ย
นี่มึงไปไหนแล้วมึง
ไม่เอากลับบ้านนะ
กลับทำไมนี่สภาพมึงนี่สงสัยจะโดนลูกควายขวิดมาที่ท่า อะไรวะลูกควายตัวเดียวจูงกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวมาดูกู
ไม่ต้อง
อะโธ่ อะไรกันนักกันหนา
แง่
ไอ้พอ
สวัสดีท่านเศรษฐู
เศรษฐี นี่เสียงเองไงเนี่ย
เสียงผมเองแหละ
โอ้โหกูเรื่องลูกควายที่ไหนมาร้องอ้าวแล้วแม่มึงอ่ะ
เนี่ย
เออตาย เอาไง ดอกกูอะไม่ได้ส่งมาหลายวันแล้ว
มาเอาอะไรเนี่ย
ลุกมาคุยกันให้รู้เรื่องแม่เป็นอะไรป่านนี้ไม่ตื่นอีกฮะ
ก็คือแม่
อ๋อที่ผายเข้าสายตื่นแม่สบายเลย
น่าเอาไอ้นู่น
เฮ้ยกูมาถึงที่แล้วเอายังไงเงินทองกูอะฮะ ไอ้ผง แม่มึงเอายังไง
เจ๊
ทำไม
แม่ผมตายแล้ว
ฮะ
แม่ผมตายแล้ว
แม่มึงตาย
ครับ
ไอ้ผายช่วยกูด้วย
ทำไมเล่า
ผีจับผีจับ
อะไรนะ
ผีจับผีจับ
ผีไม่ได้จับท่านนะจับผี ไอ้กลัวพูดผิดจังกูอะ กลับบ้าน
แม่ ยังไง
เฮ้ย
แม่มันตายแล้ว
แม่ผมเสียแล้ว
ไอ้ผม เสียใจด้วย
เฮ้ยเอาใจมันกัน
แม่งตาย
แม่ตายแล้ว
เสียใจ แม่งตาย เนาะ เพื่อน
จ้า
แม่งตาย แม่งตาย
ห้องตาย จะกัดฟันด้วยเป็นไง
นั่งตากพัดลมอยู่ข้างหลัง ยังไม่ตาย
แม่จะจำไม่วะ
ก็แม่มึงตายแล้วเนี่ย
จะผีเข้ามาทำไมอ่ะ
เขามาเก็บตังค์ไง
ไอ้ผีไม่มีตังค์หรอกผีมีแต่ผี มาเอาอะไรเรา
เอามีแล้วหมดเนี่ย มึงคุยกับเศรษฐีเลย
แต่เศรษฐีคุยกับใครอยู่ก็ไม่รู้
นี่ แม่มึงตาย
ครับ
เงินทองแม่ว่าไงทั้งต้นทั้งดอกหกทั้งแม่มึงติดกูอยู่เลย
ไอ้เรื่องเงินเนี่ยคุยกับผมไม่ได้หรอกจะต้องคุยกับลูกชายเขา
เอาไปเอามา
แม่
ไปเอาแม่ไปเก็บ
ศพแม่แม่จ๋าแม่ลุก แม่ลุกเดินเลยแม่
เอา
แม่ตายแล้วไม่ต้องเดินนะแม่ต้องสู้ๆนะ
ไปใช้ศพเดินมึงคนประเภทไหนเนี่ย
แม่ต้องเดินไปหายมบาลเองนะแม่
แกก็ผีปัญญาอ่อนเดินขบวน
ไอ้พง
อะ
รับรางวัล
ไป
แม่แล้วแม่มึงตายใครจะรับผิดชอบเงินทองกู
แล้วคุยกับไอ้แผนลูกชายเขา
ใจเย็นสิเศรษฐี มันคนจนนั่นน่ะมันไม่มีตังค์แม่มันจะตาย
แล้วมาใจเย็นอะไรล่ะฮะ
ใจเย็นก่อน
จะมาตายหนีนี่ไม่ได้นะเว้ย
รู้แล้วนะค่อยๆใช้ไป
นี่คุณอา
เออแกก็ให้มันค่อยๆใช้ไปจบ
เนี่ย
ว่าไงไอ้ผงมีอะไร
เศรษฐีเขาทวงตังค์แม่เราเว้ยแล้วเรายังไม่มีตังค์ให้มึงบอกปัดเขาไปก่อนเดี๋ยวพอเราจากการเรื่องศพแม่เสร็จเดี๋ยวมึงค่อยหาเงินมาใช้เขาบอกเขาไปงี้
อ้าว แล้วเขารู้ยังว่าแม่สายตายแล้ว
รู้แล้วจะไม่ยอมเลยอยากมึงพูดฟรีสิ
เออได้ได้เดี๋ยวเราพูดดูเลย
เออ นี่ไหว้เศรษฐีเขา ไหว้เขาก่อนเลย
สวัสดีสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีไหว้พระ
ไหว้เศรษฐีนั่นเลยไปไหว้เมียเขาด้วยเนอะ
สวัสดีครับเมียท่านเศรษฐี
บ้าไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ผมพูดอะไรเนี่ย
เออ
วิ่งหน้ามืด
อะไรเนี่ย
คนเยอะแยะอายเขาไม่ได้มาบอกเป็นเมียเศรษฐี
ไม่ใช่ไง
กูไม่ใช่เมียเศรษฐี
แล้วทำไงวะ
เศรษฐีเมียกู
พันอะไรอ่ะที่ผายเขาไม่คิดจะพูดอะไรเขาคิด
เออ
ไปเลย
ก็พูดไปงั้นนะ
พูดจาส่งเดชเดี๋ยวคราวหน้าไม่ให้แล้วนะ
ไม่ให้อะไร
ไม่ให้เงินเดือนมึงไง
เออ
สวัสดีใครเนี่ยเหรอ
ลูกชาย
ลูกชายของแม่สายครับ
ชื่อว่าอะไร
ผมชื่อแผนครับ
อ๋อไอ้แผนครับแล้วยังไงล่ะแผนแม่เองตายแล้วแต่ก่อนที่แม่จะตายแม่เองเป็นหนี้ลุงอยู่นะทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยมันก็หกครั้งแล้วทีนี้แม่เองตายใครจะรับผิดชอบ
ใช่ครับ ท่านเศรษฐีครับ
เออ
คือตอนนี้เงินทำศพแม่สายผมก็ยังไม่รู้เลยครับว่าผมจะหาจากที่ไหนได้บ้าง ส่วนหนี้ที่แม่สายติดท่านเศรษฐีไว้ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากจะขอผลัดไปอีกสัก7 วันได้หรือเปล่าครับท่านเศรษฐี
นี่ผลัดอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
นี่ตอนแม่มึงอยู่แม่มึงก็ผลัดกูไปแล้วอ๋อนี่มึงอยู่มึงก็ผลัดกูอีกทีเหรอโอ้โห เห็นกูเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือไงอ๋อที่ผายผลัดได้ทำไมเลย ไม่เอากูจะเอาวันนี้
ท่านเศรษฐีครับ
ครับ
ขออนุญาตนิดหนึ่งนิมนต์ผมนิมนต์พระมาแล้วครับไปชักพระป่าก่อน
เชิญครับ อ๋ อนิมนต์ครับนิมนต์ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งอ่ะ
ดีเลยแม่จะได้บุญด้วย ทำซะวันนี้แหละ
<laughs> ต้องพับเพียบเลยเหรอท่านเศรษฐี
อย่างเรียบร้อย
นี่ครับครอบครัวของสลามน้ำเพชรก็ร่วมทำด้วย อีก 2,000 บาทด้วยกันครับยกไปตั้งนู้นเลยไง พี่น้องนะครับท่านที่ร่วมทำบุญมากน้อยไม่เป็นไรครับพนมมือนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีนะครับ
แหม เรียบร้อยเหลือเกิน
ไม่เอากูจะเอาอันนี้
แต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้จะหาที่ไหน
อาจจะไปหาที่ไหนก็เรื่องของมึงสิกูต้องเอาเงินจากบ้านอ๋อ เขาพูดจะหาได้ยังไงล่ะ ไปหาเงินมา
เนี่ย
พี่แผน
เกสร
มีอะไรหรือเปล่าจ้าเสียงดังเอะอะโวยวายเลย
มีเรื่องแล้วสิเกสรตอนนี้เศรษฐีเข้ามาทวงหนี้ที่แม่สายติดเขาเอาไว้
คุณแม่
พี่น่ะลองไป พูดจาขอผัดผ่อนแล้วเศรษฐีเขาไม่ยอมพี่เลยยังไงเกสรลองช่วยพี่พูดอีกแรงหนึ่งได้หรือเปล่า
ได้จ้ะพี่เดี๋ยวเกสรจะลองพูดดูนะจ๊ะ
ขอบใจมากนะ
ใจเย็นสิแก
ก็มาขอผลัดกูว่าโธ่
ก็
พูดมาได้ยังไง
มันไม่มีตังค์
ก็ไม่มีก็ไปหามาสิเอ้า
เศรษฐีจ๋า ฉันไหว้ด้วยจ้ะเศรษฐี
อะไรอีกล่ะใครก็มาคุยกับกูอีกแล้วฮะ
สวัสดีจ้า
เอาละครับท่านเศรษฐีครับ
พี่ อะไรอะ
เศรษฐี
มาแล้ว
เศรษฐี
โอ้โห
แกเป็นเฮียอะไรเนี่ย
เศรษฐีไม่ใช่เฮีย
ซอยใหญ่เลยโอ้โห สักวัดไหนมาเนี่ย
ผู้หญิงผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงผู้หญิง
แหมเห็นผู้หญิงเลยลิ้นแข็ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าเศรษฐี
มายังไงเนี่ยมายังไง
หนูเนี่ย
ไปมายังไงจ๊ะ
มีชื่อว่าเกสรจ้า
โอ้โหเจ็บเกสร
จ้า คือที่เกสรมาเนี่ย เกสรจะมาพูดเรื่องหนี้สินที่แม่สายติดเอาไว้นะจ้า
โอ้โห ว้าวเกสรถ้ามาถ้าขนาดนี้นะไม่ต้องคุยกันแล้วโอ้โห พี่ให้ไปเลย
โอ้ ไม่ต้องผัดก่อนละจ้า
โอ้ยเกสรไม่เอานี่เงินทองนะ
ยกให้เลย
ขอบคุณมากเลยครับเฮ้ยเศรษฐี
พี่ให้หมดเลย แต่ว่า
ได้เยอะแยะแล้ว
พี่อยากรู้อ่ะ
ขอบคุณจ้า
เกสรเป็นอะไรกับแผนหนู
ขายลูกเท่าไหร่ อะไรเนี่ยข้างหลังแกพกอะไรมา
มึงจิ้มให้หนาทำไมเนี่ย
ไอ้หนาน่ะ
ไม่หนามึงจัน
ไหน โอ้คันนี้ว่าลำใหญ่แดง
ลำใจกะโหลกอะเหรอ อย่ามายุ่งกันนะหนากูนะ
เศรษฐีจ๋า
ขอโทษขอโทษ
จ๋าจ้า
ขอบคุณเศรษฐีนะจ๊ะที่ยกหนี้สินให้
โอ้โหเกสรจ๋า
คือว่า
เดี๋ยวก่อนนะครับเศรษฐี
จ๋า
รับรางวัลก่อนนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจ๊ะ
อ้าวทำไมปล่อยให้เป็นทีคาอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
ไปดีนะกูจองผ้าห่มไว้อะ
เกสรจ๋า อย่าให้พี่
ถ้าจองหมอนไว้กูไม่นอนแม่ง
ค้างนี่นานที่จ๊ะเกสร
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวมากครับ
เศรษฐีนี่แกเป็นเนื้องอกด้วยไง
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไอ้นั่นขาว
อะไรวะ
เฮ้ย
อยากรู้
เกสร
เอ้า
พี่อยากรู้
นี่เขาเป็นใครเนี่ย
แต่ตะกล้องถ่ายรายการ
นึกว่ามากู้เงิน
เศรษฐี
ก็หา นางเอกหนังโป๊มันเนี่ย
แหมถ่ายรูปนะ
เห็นตะกล้องไม่ได้ กูกำลังเล่นกล้องอยู่เกสร
จ้ะ
เผื่อเขาจะเอากูออกรายการบ้าง อยากรู้ว่าเกสรเป็นอะไรกับแผนเหรอ
เกสรน่ะเหรอจ้าคือว่าเกสรเนี่ยเป็นเมียของพี่แผนจ้า
เอาไว้ลูกคืนมาหา
นี่ยังดีอยู่เลย
ไอ้นี่มาดิมาไอ้พัน
ไหนบอกว่ายกให้ไม่ใช่เหรอ
ตัวไอ้แผนไปเป็นทาสบ้านแล้วไป
อย่านะอย่าอย่า
เศรษฐีสั่งให้จับตัวไอ้แผนไปเป็นทาสอยู่ภายในบ้าน เอาแล้ว
เฮ้ยอย่ามายุ่ง
เอา เฮ้
เกสร เกสร